สวัสดีค่ะ อย่าบอกนะว่าคนดูไม่ขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีสามร้อยหกสิบคน สวัสดีสี่ร้อยคนดูค่ะ สวัสดีห้าร้อยคนดู สวัสดีห้าร้อยคนค่ะ มามามา มาเร็วๆ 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 สวัสดีหกร้อยคนดูค่ะ เร็วๆ เร็วๆ ขอพันคนหนูเริ่มเลย เร็วๆ ชอบคนตาจ๋วย แปดร้อยคนดู ใครเข้ามาแล้วเร็วๆค่ะ ขอแค่หนึ่งพันคน ขอแค่หนึ่งพันคน เร็วๆเร็วๆเร็วๆ เก้าร้อยคนดูแล้ว เก้าร้อยคนดูแล้ว ขอพันคนหนูเริ่มเลย หนูมาแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆนะแม่ แป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆ สวัสดีหนึ่งพันคนดูค่ะ แป๊บนึงนะ แม่ ฟังให้ดีนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดู แม่ทักไปพันสองร้อยคนดู ทักไปในลิงก์ที่ปักหมุดนะ แล้วไปบอกเขาว่าขอโพยหนู แล้วแม่ดูโพยที่หนูแทงนะ แม่ดูโพยที่หนูแทงนะ นับลงมาตัวที่สามอัดเลย แม่พันสามร้อยคนดู ใครเข้ามาแล้ว เร็วๆหนูจะปิดไลฟ์นะ แป๊บเดียวนะ หนูจะปิดไลฟ์ ใครเข้ามาแล้ว ทักไปในลิงก์ที่ปักหมุด แล้วบอกเขาว่าขอโพยหนู แม่ดูในโพยหนูตัวที่สามอัดตัวนั้น แม่ดูในโพยหนูตัวที่สามอัดตัวนั้น หนูขอหนูขอแค่ร้อยคน แอบไลฟ์แอบไลฟ์ พันสี่ร้อยคนดูหนูจะปิดไลฟ์นะด่วนนะ หนึ่งพันสี่ร้อยคนดูใครเข้ามาแล้วนะคะจิ้มไปในลิงก์ที่ปักหมุดนะคะแล้วบอกว่าขอโพยหนู พอเห็นโพยหนูแล้วอะ ลงดูในโพยนะตัวที่สามนะคะหางที่สามนะหางที่สามที่หนูเล่นอะ อัดตัวนั้นนะอัดตัวนั้น วันนี้ระวังเบิ้ลนะคะระวังเบิ้ลแปดแปด ระวังเบิ้ลแปดแปด ระวังมีเบิ้ลอะวันเนี้ย รัฐบาลไทยหนูปล่อยครบหมดแล้วนะใครยังไม่ได้ไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ รัฐบาลไทยหนึ่งปล่อยครบหมดแล้วใครยังไม่ได้ไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย แม่ไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะใครยังไม่ได้ ทักไปขอเขาได้เลยนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ชิดชัยค่ะ วันนี้แหละจะถูกเลข วันนี้แหละจะถูกหวย โพยไปขอในลิงก์ด่วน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  โพยไปขอในลิงก์ด่วนโพยมีตัวไม่อั้นอยู่ โพยมีตัวไม่อั้นอยู่ค่ะ โพยมีตัวไม่อั้นอยู่ โพยโพยให้นะโพยให้นะไปขอในลิงก์ได้นะคะโพยให้นะ โพยหนูให้เด้อไปขอในลิงก์ได้นะคะ โพยหนูให้นะกลุ่มไหนไม่ได้อ่ะ โพยหนูให้นะแม่ โพยให้ค่ะ ใครยังไม่ได้ไปขอในลิงก์ด่วนจ้าใครยังไม่ได้ไปขอในลิงก์ค่ะ โพยให้ค่ะไม่ให้ได้ไง ไม่เห็นให้เลยให้ค่ะโอ้เขาได้กันไปขนาดไหนแล้วแม่ เขาได้กันไปเท่าไหร่แล้วคะ หน้าไลฟ์ไม่ให้ค่ะหน้าไลฟ์ไม่เอา หน้าไลฟ์ไม่เอา หน้าไลฟ์หนูโดนแบนหนูไม่เอา หนูมั่นใจตัวไหน หนูชอบสี่ศูนย์สี่สาม แปดสอง เอาใครไม่ได้หนูไม่รู้นะเพราะว่าหนูปล่อยไปแล้วนะคะโพยอ่ะหนูปล่อยไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ในไลฟ์หนูไม่ให้ค่ะหนูไม่ให้ค่ะในไลฟ์อ่ะหนูโดนบล็อกหนูไม่เอา ใครไม่ตามก็ไม่ตามแล้วแต่ ใครไม่ตามก็ไม่ตาม ทักไปขอในลิงก์ค่ะแนวทางทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุด แนวทางทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดค่ะ ในกลุ่มหนูลงไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ในกลุ่มหนูลงไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แม่ ในกลุ่มมาให้ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เออโพยหนูให้ตั้งนานแล้วค่ะ โพยเขาได้กันไปถึงไหนแล้วค่ะกลุ่มไหนที่ไม่ได้นี่ต้องเช็คกับแอดมินเลยนะคะ ร่วมบุญทำโรงทานแล้วสาธุบุญด้วยค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะขอแล้วแอดมินไม่ตอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งแอดมินให้นะ ใช่ค่ะแปดสอง ขอแล้วเขาไม่อ่านวันนี้ระวังเบิ้ลนะระวังเบิ้ลแปดแปด ชอบสี่ศูนย์ชอบมาก ชอบสี่ศูนย์สี่สาม ชอบมากค่ะ ร่วมทำบุญโรงทานไปโอสาธุด้วยค่ะ อ๋อไม่โทรค่ะหนูไม่โทรหาใครค่ะพี่ มีธุระอะไรคือโทรหาหนูติดต่อหาหนูค่ะแต่หนูไม่ให้เบอร์ใครและหนูไม่โทรหาใครค่ะพี่หนูไม่ได้มีธุระส่วนตัวกับพี่ หนูไม่โทรหานะพระจะมานั่งให้หนูโทรหาหนูไม่ได้โทรหาใครค่ะ จริงปะ เอาดีๆ เออโพยหนูปล่อยไปนานแล้ว โพยหนูปล่อยไปนานแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้ก็ต้องดูในกลุ่มนะ ใครยังไม่ได้ก็ต้องดูในกลุ่มค่ะ ต้องอยู่อยู่กลุ่มไหนก่อนอยู่กลุ่มไหนเนี่ยทำไมถึงยังไม่ได้ ทำไมยังไม่ลง แม่อัน ระวังมิจฉาชีพนะแม่นะระวังมิจฉาชีพนะคะ ระวังมิจฉาชีพนะแม่นะ ร่วมบุญลงทานด้วยนะคะสาธุค่ะใครร่วมบุญลงทานมาตอนเย็นมากรีดด้วยกัน ตอนเย็นมากรีดด้วยกันนะคะ ตอนเย็นมากรีดด้วยกันเด้อ ฟิล์มเข้าห้องน้ำยังไม่ออกมาเลยเหรอ ฟิล์มเข้าห้องน้ำยังไม่ออกมาเลยเหรอ วันนี้สีดำค่ะสีดำ วันนี้สีดำ เข้ากลุ่มทำไงคะ เออ โพยหนูปล่อยไปแล้วเงียบอะไรคือเงียบ แอดไม่ตอบเป็นหนูเดี๋ยวหนูตามให้ค่ะ แอดไม่ตอบเป็นหนูตามให้สักครู่ค่ะ ค่ะค่ะนี่เนี่ยจะไปแล้วแป๊บนึง เออเออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง